สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะให้ดูพระนะครับกรมตำรวจ แปดสิบ ปีที่ต้องบอกว่าสภาพสวยนะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับใครมีสวยๆเนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ นะครับ ส่วนนะฮะท่านใดมีสภาพที่เรียกว่าสภาพช้ำๆนะผมก็รับเช่าเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเนื้อทองคำหรือเนื้อธรรมดานะครับ ราคาขึ้นอยู่กับสภาพพระเป็นสำคัญนะครับ ราคาเราตกลงกันได้เนี่ยผมมีบริการนะครับ รับเช่าถึงที่นี่เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่บังเอิญอันนี้จะอยู่ในซีลนะแต่เอาเป็นคร่าวๆว่านะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับใครมีแบบนี้เนี่ยผมยินดีรับเช่านะครับ นะครับ นี่ นะครับ ต้องบอกว่าทุกเนื้อทุกพิมพ์นะครับ ผมรับเช่าหมดนะครับ นะฮะ อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับว่าในเมื่อนะครับเราเป็นสายตรงเนี่ยนะครับทำไมนะฮะรุ่นนี้เนี่ยผมจะไม่รับเช่านะครับ พี่ๆท่านใดนะครับ มีสภาพสวยๆนะครับ เก็บเดิมๆนอนกล่อง โดยเฉพาะอย่างที่ผมบอกว่าถ้านะครับเป็นพิมพ์นิยมคอชัดสามเส้นนะครับ ต้องบอกว่าชัดนะครับ ชัดแบบนี้นะ พี่ๆดูให้แม่นนะครับ นะเห็นไหม นะครับ อาจจะไม่ค่อยเต็มตาเท่าไหร่บังเอิญมีซีลในซองกระดาษนะครับเออมีซีลในซองพลาสติกนะฮะ ก็จะมองไม่ค่อยทะลุเนี่ยนะครับ ต้องคอชัดสามเส้น ซ้ายไปจดขวาแต่นะครับก็ นะครับไม่มีผมก็รับเช่านะครับ จุดนี้ไม่ได้เป็นจุดที่จะบอกว่านะครับเก๊หรือแท้นะครับนะครับ นี่ ใครมีนะครับ หน้าใหญ่ๆ ฟอร์มสวยๆนะครับ ผมยินดีรับเช่านะครับ นี่ นะครับ นี่อยากให้ เอฟ ซี ทุกคนเข้าใจนะฮะว่านะครับพระนะครับ ราคาจะสูงหรือจะต่ำเนี่ยขึ้นอยู่กับสภาพพระขึ้นอยู่กับความคมชัดนะครับ เป็นสำคัญนะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับนี่ นะครับ องค์นี้เนี่ยเจ้าของนะผมเคยทำคลิปและเจ้าของเนี่ยคุยกับผมติดต่อกับผมมาเกือบ สองถึงสาม ปีแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยอยากจะใช้เงินนะครับ ก็เลยนะครับติดต่อมาขายผมนะครับ นี่แต่ต้องบอกนะครับว่าลูกค้าไม่ใช่เฉพาะ ปล่อยกรมตำรวจ แปดสิบ ปีนะครับ ลูกค้ายังทยอยปล่อยพระอื่นๆนะครับ แบ่งปันมาให้ผมด้วยนะครับ ก็นะครับทั้งซื้อนะครับ ถัวถัวราคากันไปนะครับ เพราะลูกค้ามีเยอะนะครับ บางองค์ก็แท้นะครับ บางองค์ก็ไม่แท้นะครับ จุดนั้นเนี่ยเราจะต้องมาดูนะครับ นะครับ ผมก็จะถือว่าเราก็รับหน้าที่ดูในเรื่องเก๊แท้นะครับ ถ้าผมดูว่าผมชอบคนอื่นจะดูว่าเก๊นะครับ เรื่องของเขานะฮะนะครับ ถ้าผมถูกใจผมจบราคาให้พี่ๆแน่นอนนะครับนะครับ นี่นะครับ นะฮะก็นะครับใครมีพระนะครับโดยเฉพาะกรมตำรวจแปดสิบปีนะผมยินดีรับเช่านะครับราคาตกลงกันได้เรามีรับเช่าถึงที่นะครับส่วนเครื่องรางอย่างที่ผมบอกนะครับกุลาเออไม่ใช่กุลามากุลาซะงั้นนะฮะเอ่อกุมารนะครับหลวงพ่อเต๋ นะครับวัดคงทอง นะครับเอ้ย <laughs> ไปกันใหญ่แล้วหลวงพ่อเต๋นะครับวัดสามงามนะครับพ่อเต๋คงทองวัดสามงามนะครับกุมารหลวงปู่แย้มนะครับขอเป็นปีลึกๆนะครับขอเป็นรุ่นมาตรฐานที่เล่นหานิยมกันนะผมยินดีรับเช่านะครับแต่ถ้าเป็นยุคปลายๆเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้เช่านะครับเพราะว่าปลอมเก๊เนี่ยค่อนข้างมีเยอะหรือแม้แต่รุ่นแรกๆเนี่ยหลวงพ่อเต๋เนี่ยนะครับปลอมก็เยอะมากนะครับแต่นะครับนะครับแท้ๆเนี่ยก็มีนะครับดูไม่ยากนะครับใครมีสามารถติดต่อมาขายผมได้เลยผมรับเช่าพระพระบูชาเครื่องรางนะครับของขลังทุกชนิดที่มีราคานะครับ add ไลน์นะฮะ at sign นะครับ ไลน์ ไอ ดี at sign นะครับ M A R K หก หก ตัวนะครับหรือพี่ๆจะคลิกที่ลิงก์ก็ได้นะสะดวกง่ายๆนะครับเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เก้า แปด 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 นะครับสมมุติว่าโทรมาอาจจะไม่ได้คุยกันนะครับพี่ๆ add ไลน์ นะครับ ไอ ดี เบื้องต้นมาถ่ายรูปมานะครับวิธีการนี้จะดีที่สุดนะนะครับถ่ายรูปชัดๆมาได้เลยถ้าองค์ไหนผมถูกใจนะครับนะครับ นะฮะผมตอบกลับแน่นอนถ้าองค์ไหนนะครับเราอาจจะไม่ได้ตอบกลับหรือนะครับอาจจะแค่เปิดอ่านก็ขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับนะครับ นะฮะยังไงนะมีพระอะไรนะครับสามารถส่งมาหาผมได้เลยนะครับยินดีรับเช่าทุกประเภทนะครับโอเคนะฮะคลิปนี้ก็มาเพียงสั้นๆนะยังไงใครเข้ามานะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามผมเชื่อว่าช่องผมเนี่ยนะครับนะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับพี่ๆนะไม่มากก็น้อยนะครับเผื่อท่านใดสนใจศึกษาสะสมหรืออยากแบ่งปันพระเครื่องติดต่อผมได้เลยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ